สวัสดีนักเรียนป .ห้า โรงเรียนบ้านต้นปรงนะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาบที่หนึ่งวิชาคณิตศาสตร์อยู่กับครู Miw นะคะ เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยครูก็ได้สอนนักเรียนเรื่องการคูณทศนิยมไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่เรื่องการคูณทศนิยมเหมือนเดิมนะคะะเรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันก่อนเลยนะคะ เนื้อหาของวันนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนทำโจทย์หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เนี่ยข้าม แล้วก็มาทำหน้า เจ็ดสิบเจ็ด วันนี้เราจะได้ทำโจทย์สองหน้านะคะ ก็คือหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็หน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนอ่านทีนี้มาดูหน้า เจ็ดสิบเจ็ด กันก่อนเลยนะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด ข้อที่ครูจะสอนก็มีข้อหนึ่ง สาม แล้วก็ห้านะคะสอง สี่ หก เนี่ยให้นักเรียนทำเองอ่ะเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ การคูณทศนิยมเนี่ยเมื่อคาบที่แล้วครูก็ได้สอนไปแล้วนะคะ อ่ะ นักเรียนก็พอจะมีความรู้พื้นฐานอยู่บ้างแล้ววิธีทำ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาหาค่าของเจ็ดคูณด้วย ศูนย์จุดสี่เก้า นะคะ การคูณทศนิยมเนี่ยเราเอ่อเวลาเราเขียนวิธีทำเนี่ยเราจะไม่เขียนจุดทศนิยมลงไป วิธีคิดเนี่ยก็เป็นการคิดแบบการคูณแบบปกติเลยนะคะ แต่เราจะใส่จุดตอนตอบนะคะ โดยจุดทศนิยมของคำตอบเนี่ยมาจากตำแหน่งของทศนิยมโจทย์มาบวกกัน อ่ายกตัวอย่างเช่นข้อนี้นะคะเจ็ดเนี่ยมันไม่มีตำแหน่งมันไม่มีมันไม่ได้เป็นทศนิยม ดังนั้นเจ็ดเนี่ยเป็นทศนิยมศูนย์ตำแหน่ง ส่วนส่วน ศูนย์จุดสี่เก้า เนี่ยอ่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ดังนั้นคำตอบของเรา จึงต้องเป็นทศนิยม สองตำแหน่ง เพราะว่าศูนย์ตำแหน่งบวกสองตำแหน่งจะได้เป็นสองตำแหน่งนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้จะต้องเป็นสองตำแหน่ง อ่าเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ การเขียนวิธีทำครูบอกไปแล้วนะคะว่าไม่ต้องใส่จุด แล้วก็เราควรจะเอาเลขที่มีค่ามากขึ้นก่อน ข้อนี้เราก็ควรจะเขียนเป็น สี่สิบเก้า คูณด้วย เจ็ด นะคะ อ่าหลังจากนั้นเราก็คูณแบบปกติเลยค่ะ นำเจ็ดคูณเก้านะคะ เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม ตั้งสามทดหกถัดไปนำเจ็ดคูณกับสี่ค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวกกับหกนะคะ ยี่สิบแปด บวกหก บวกหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสิบสี่ นั่นเอง อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย เสร็จอย่างรวดเร็วแต่ยัง อ่ายังไม่สิ้นสุดนะคะ เพราะว่าตอนตอบเราจะต้องใส่จุดด้วย เขียนตอบตอบ คำตอบคือสาม สี่ สามแต่เมื่อกี้เนี่ยเราคิดไปแล้วนะคะว่า คำตอบของเราจะต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะดังนั้นเราก็มาใส่จุดที่คำตอบค่ะทศนิยมสองตำแหน่งคือมีเลขหลังจุดสองตัวดังนั้นเราก็นับจากหลังมาหน้าสองตัวแล้วก็ใส่จุดเลยค่ะนับหนึ่งนับสองใส่ จุดก็จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแล้วนะคะดังนั้นข้อนี้จึงตอบ สามจุดสี่สาม ค่ะ ขีดเส้นใต้ ถัดไปมาดูข้อที่สองนะคะข้อที่สามนะคะ วิธีทำ เขาให้หาค่าของ สองจุดแปดสาม คูณด้วย ยี่สิบเจ็ด นะคะตอนอ่าเรามาดูก่อนดีกว่าว่าคำตอบของเราจะเป็นกี่ตำแหน่ง สองจุดแปดสาม เป็นทศนิยมสองตำแหน่งส่วน ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมีตำแหน่งไหม ไม่มีไม่มีเราก็แสดงว่ามันเป็นศูนย์ตำแหน่งดังนั้นคำตอบของเราจะต้อง เป็นสองตำแหน่งนะคะสองตำแหน่งบวกศูนย์ตำแหน่งดังนั้นคำตอบจะต้องเป็นสองตำแหน่ง อ่ะทีนี้เราก็มาเขียนวิธีทำกันเลยค่ะนำอ่าวิธีทำไม่ต้องใส่จุดนำตัวเลขที่มากเขียนก่อนเป็น สอง แปด สาม คูณด้วยยี่สิบเจ็ด ตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นเลขสองหลักแล้วนะคะจะเพิ่มความยากขึ้นมาจากข้อที่หนึ่งแต่การคูณแบบนี้เนี่ยนักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ อ่ามาเลยนำอ่าทีนี้การคูณแบบนี้เนี่ยเราจะต้องนำตัวด้านหลังเนี่ยคูณตัวบนให้หมดก่อนนะคะนำเจ็ดคูณสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดตั้งหนึ่งทด สองต่อไป อ่าเจ็ดแปดห้าสิบ เจ็ดแปดห้าสิบหกนะคะเจ็ดแปดห้าสิบหก อ่าหลังจากนั้นเราก็นำห้าสิบหกเนี่ยมาบวกกับสองที่ทดไว้เป็นห้าสิบแปด ตั้งแปดทดห้าตัวทดไหนที่ใช้ไปแล้วเนี่ยครูแนะนำว่าให้นักเรียนขีดขีดค่าทิ้งแบบนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนรู้ว่าตัวทดเนี่ยเราใช้ไปแล้วไม่ต้องบวกซ้ำนะคะ อ่ะทีนี้ หลังจากนั้น เราก็นำเจ็ดมาคูณกับสอง เจ็ด สองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกกับห้าที่ทดไว้กลายเป็น สิบเก้านะคะ อ่าตัวหลังคูณครบทุกตัวแล้วนะคะ ตอนนี้เจ็ดคูณครบทุกตัวแล้วหมดหน้าที่ของเจ็ดแล้วถัดไปจะเป็นหน้าที่ของสองแล้วนะคะเราก็นำสองมาคูณทุกตัวเลยแต่ก่อนนำสองคูณทุกตัวเราต้องเติมอะไรตรงนี้ก่อนเติมเลข ศูนย์นะคะ เติมศูนย์ให้เสร็จเรียบร้อย อ่ะหลังจากนั้นเราก็นำสองมาคูณกับสามค่ะสองคูณสามได้เป็นหกนะคะถัดไปนำสองคูณแปดค่ะสองแปดเป็นสิบหกตั้งหกทด หนึ่ง ตัวข้างหน้าเขียนทับไปแบบนี้นะคะเขียนไม่จุแล้ว อ่าถัดไป นำสองคูณสองได้เป็นสี่แล้วก็นำสี่บวกหนึ่งที่ทดไว้นี่เป็นเหตุผลที่ขีดค่านะคะเพราะว่านักเรียนจะได้ไม่สับสนว่าถ้านี่เราบวกไปหรือยังอ่านำ สองคูณสองได้เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งที่ทดไว้ได้เป็น ห้า เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็นำสองตัวเนี่ยมาบวกกัน แล้วก็ขีดเส้นใต้ก่อน อ่าทีนี้เราก็นำมาบวกกันเลยค่ะ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง แปดบวกหกได้สิบสี่ ตั้งสี่ทดหนึ่งนะคะ อ่ะเก้าบวกหนึ่งที่ทดไว้กลายเป็นสิบ สิบบวกหกก็ต้องกลายเป็นสิบหกตั้งหกทดหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าจะได้เป็นเจ็ดอ่าได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้ว เขียนต่อบตอบได้เลยค่ะ เจ็ด หก สี่ หนึ่งนะคะคำตอบที่เราคิดไว้ก็คือจะต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเราก็นับจากหลังมาหน้าสองตัวแล้วก็ใส่จุดนะคะนับหนึ่งนับสองแล้วก็ใส่จุดคำตอบของข้อนี้ก็คือ เจ็ดสิบหกจุดสี่หนึ่ง นั่นเองนะคะ อ่าขีดเส้นใต้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะจุดให้เรียบร้อยอย่าลืมขีดเส้นใต้มาดูข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าวิธีทำ ข้อที่ห้าเนี่ยเขาให้หาค่าของ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะคะ ทีนี้ข้อนี้พอเรียนเห็นเลขแล้วเนี่ยนักเรียนอาจจะคิดว่ามันยากแต่จริงแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยเพราะว่าอะไรอ่ะ เวลานักเรียนเขียน แสดงวิธีทำครูบอกไปแล้วนะคะว่าไม่ต้องใส่จุด พอตัวนี้เนี่ยไม่ใส่จุดเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า พอเราจุดออกนะคะมันก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ซึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ สิบห้า ดังนั้นตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า เราก็สามารถเขียนแสดงวิธีทำเนี่ยเป็น สิบห้า ได้เลย อ่ะทีนี้เรามาพิจารณาตำแหน่งของคำตอบกันนะคะว่าจะได้เป็นกี่ตำแหน่ง สี่ร้อยเก้าสิบห้า ไม่ไม่ได้เป็นทศนิยม ดังนั้น เป็นศูนย์ตำแหน่งนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง เพราะมีเลขหลังจุดสามตัว ดังนั้นตำแหน่งของคำตอบก็คือศูนย์ตำแหน่งบวกสามตำแหน่งเป็นสามตำแหน่งนะคะแล้วทีนี้เราก็มาเขียนแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ สี่ ร้อยเก้าสิบห้า เดี๋ยวครูเขียนอีกบรรทัดดีกว่านักเรียนจะได้ทดแบบสะดวกนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คูณด้วยสิบห้า อ่าทีนี้ก็เป็นการคูณแบบปกติเลยนะคะ คล้ายๆกับข้อที่ ข้อที่สามเมื่อกี้ อ่ะ หน้าที่ของเราก็คือนำห้าเนี่ยมาคูณตัวด้านบนให้ครบทุกตัวก่อนนะคะนำห้าคูณกับห้าค่ะ ห้าคูณห้าได้เป็นยี่สิบห้าตั้งห้าทด สองนะคะ ห้าคูณเก้า ห้าเก้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสองที่ทดไว้กลายเป็นสี่สิบเจ็ดตั้งเจ็ดทดสี่ ถัดไปนำห้าคูณสี่ได้เป็น ยี่สิบและยี่สิบบวกกับสี่ที่ทดไว้กลายเป็นยี่สิบสี่นะคะ อ่ะห้าคูณครบทุกตัวแล้ว ตอนนี้หมดหน้าที่ของห้า ถัดไปจะเป็นหน้าที่ของหนึ่งนะคะ เราก็นำหนึ่งคูณตัวด้านบนให้ครบทุกตัว แต่ว่าด้านล่างเราต้องเติมอะไรก่อน เติมศูนย์ลงไปก่อนนะคะ อ่ะหนึ่งคูณห้าได้เป็น ห้า ถัดไปหนึ่งคูณเก้าได้เป็น เก้า แล้วก็หนึ่งคูณสี่ก็ได้สี่ เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมทั้งสองตัวเนี่ยมาบวกกันนะคะ นักเรียนบางคนเนี่ยหาตรงนี้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ แต่ลืมนำมาบวกกัน เพราะลืมนำมาบวกกันคำตอบของเราก็จะเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ บวกจากหลังมาหน้าเลย ห้าบวกศูนย์ได้ห้า เจ็ดบวกห้าได้สิบสองตั้งสองทด หนึ่งอ่ะตรงนี้การบวกที่ง่ายเนี่ยให้นำเก้ามาบวกกับหนึ่งก่อน เพราะมันจะลงตัวเป็นสิบพอดี แล้วก็นำสิบมาบวกกับสี่ก็กลายเป็นสิบสี่นะคะ ตั้งสี่ทด หนึ่งถัดไป สี่บวกกับหนึ่งกลายเป็นห้า ห้าบวกสองก็จะได้เจ็ดนะคะ ได้มาแล้วเจ็ดสี่สองห้านะคะขีดเส้นใต้เขียนตอบ เจ็ด สี่ สอง ห้า อ่ะเมื่อกี้เราหามาแล้วนะคะว่าคำตอบของเราเนี่ยจะต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเราก็นับจากหลังมาหน้าสามตัวเราก็ใส่จุดเลยค่ะนับหนึ่งนับสองนับสามแล้วก็ใส่จุดคำตอบของข้อนี้ก็คือ เจ็ดจุดสี่สองห้า นะคะอ่ะขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย อ่ะให้นักเรียนไปทำข้อสองสี่หกเองนะคะ นี่ข้อที่ ห้ากับหกก็จะมีความคล้ายกันนะคะเพราะว่ามีสูตรอยู่ด้านหน้าครูสอนไปแล้วนะสูตรด้านหน้าเขียนแสดงวิธีทำอย่างไรนะคะ หน้าที่เจ็ดสิบห้าไม่ต้องทำไม่ต้องนะเพราะว่าลักษณะโจทย์มันจะคล้ายๆกับหน้าเจ็ดสิบสี่นะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วถ้าเกิดว่าครูสอนทุกหน้าเนี่ยอาจจะทำให้สอนไม่ทันได้ หน้าที่เจ็ดสิบหกก็ข้ามไปนะคะเพราะว่าเนื้อหามันจะคล้ายๆกับหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ดังนั้นครูจึงข้ามมาสอนหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดเลย หน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดข้อที่ครูจะสอนให้นักเรียนดูเนี่ยก็มีหนึ่ง ห้าแล้วก็หกนะคะข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองเนาะ วิธีทำ ข้อที่หนึ่งค่อยหาค่าของ ศูนย์จุดเก้า คูณด้วย หนึ่งจุดสอง หน้านี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากหน้าเมื่อสักครู่นะคะเพราะว่าหน้าเมื่อสักครู่เนี่ย เอ่อมันเป็นการคูณจำนวนเต็มกับทศนิยมโดยจะมีตัวหนึ่งเนี่ยที่ไม่มีตำแหน่งอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นทศนิยมแบบนี้นะคะแต่หน้าที่เจ็ดสิบแปดเนี่ยมันจะเป็นทศนิยมทั้งสองตัวเลย แต่ก็ไม่ยากนะคะเพราะว่าวิธีคิดเนี่ยจะเหมือนกับหน้าเมื่อกี้เลยแค่มันเป็นทศนิยมทั้งสองตัวแค่นั้นเองเราก็แค่นำตำแหน่งมาบวกกันแล้วก็ไปเขียนตรงที่ตอบนะคะ อ่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาดูก่อนมาพิจารณาก่อนว่าคำตอบที่เราได้มาเนี่ยจะต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ศูนย์จุดเก้า เนี่ยเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ หนึ่งจุดสอง ก็เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งดังนั้นคำตอบของเราจะต้องเป็นทศนิยม สองตำแหน่งหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งบวกกับหนึ่งตำแหน่งเนี่ยได้เป็นสองตำแหน่งเพราะว่าครูเคยสอนนักเรียนไปแล้วนะคะว่าตำแหน่งของคำตอบเนี่ยมาจากนำตำแหน่งของโจทย์มาบวกกันนี่ไงเราก็นำมาบวกกันแล้วได้เป็นสองตำแหน่งนะคะทีนี้เรามาหาผลคูณกันค่ะ ศูนย์จุดเก้า คูณด้วย หนึ่งจุดสอง วิธีการเขียนแสดงวิธีทำเราก็เขียนเป็น สิบสอง คูณกับ เก้า ได้เลยแบบนี้นะคะ อ่ะเราก็นำเก้าคูณสองก่อนเก้า สอง สิบแปดตั้งแปดทดหนึ่งถัดไปนำเก้าคูณกับหนึ่งนะคะเก้า หนึ่ง เก้า บวกกับหนึ่งที่ทดไว้กลายเป็นสิบ ได้คำตอบกันแล้วเสร็จแล้วนะคะไม่ยากเลย อ่าถัดไปเขียนตอบค่ะตอบตอบ หนึ่งศูนย์แปดเมื่อกี้เราหามาแล้วนะคะว่าคำตอบของเราเนี่ยจะต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเราก็นับจากหลังมาหน้าสองตัวแล้วก็ใส่จุดเลยค่ะนับหนึ่งนับสองใส่จุดสองตำแหน่งนับจากหลังมาหน้าก็นับจากหลังมาหน้าสองตัวแล้วก็ใส่จุดนะคะ ได้เป็น หนึ่งจุดศูนย์แปด ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย นักเรียนจดให้เรียบร้อยนะคะอย่าลืมขีดเส้นใต้นะ ถัดไปมาดูข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าวิธีทำ ข้อที่ห้าเนี่ยเขาให้หาค่าของ สิบจุดหกห้า ตัวนี้เราจะอ่านว่า สิบจุดหกห้า นะคะตัวด้านหน้าเนี่ยเราจะอ่านปกติแต่ตัวด้านหลังเนี่ยเราจะอ่านเป็นตัวเลขไปเลยจึงอ่านว่า สิบจุดหกห้า คูณด้วย สามจุดสอง สิบจุดหกห้า เนี่ยเป็นทศนิยม สองตำแหน่งแล้วก็ สามจุดสอง เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งดังนั้นตำแหน่งของคำตอบจะได้เป็นสามตำแหน่งนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาเขียนแสดงวิธีทำค่ะ ก็เขียนเป็น หนึ่งศูนย์หกห้า คูณด้วย สามจุดสอง นะคะนักเรียนเอาจุดออกไปเลย เดี๋ยวครูขอ ข้ามมาหนึ่งบรรทัดเราจะได้เห็นตัวทดแบบง่ายๆนะคะ อ่าขีดเส้นใต้แล้วก็มาคูณกันค่ะ เราก็นำสองคูณตัวด้านบนให้ครบทุกตัวก่อนนะคะสอง ห้าเป็นสิบตั้งศูนย์ ทดหนึ่งนะคะต่อไปสองคูณหกได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งที่ทดไว้กลายเป็นสิบสามตั้งสามทดหนึ่งนะคะสองคูณศูนย์ก็ต้องได้ศูนย์ตัวเลขใดๆก็ตามไม่ว่าตัวเลขไหนก็ตามคูณศูนย์จะได้ศูนย์เสมอสองคูณศูนย์จึงได้ศูนย์ ศูนย์บวกกับหนึ่งที่ทดไว้ก็ต้องกลายเป็นหนึ่ง ถัดไปสองคูณหนึ่งได้เป็นสองนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยหมดหน้าที่ของสองแล้วถัดไปจะเป็นหน้าที่ของสามค่ะเราก็นำสามมาคูณตัวด้านบนให้ครบทุกตัวแต่นักเรียนอย่าลืมเติมอะไรก่อน เติมศูนย์นะคะ อ่านำสามคูณห้าค่ะสามห้าสิบห้าตั้งห้าทด หนึ่ง บนตัวถัดมาถัดไป สามหกสิบแปดสิบแปดบวกกับหนึ่งที่ทดไว้ได้เป็นสิบ เก้า ตั้งเก้าทดหนึ่ง ถัดไปนำสามคูณศูนย์ก็ต้องได้ศูนย์ศูนย์บวกกับหนึ่งที่ทดไว้จะได้กลายเป็น หนึ่ง สุดท้ายท้ายสุดค่ะนำสามคูณกับหนึ่งจะได้กลายเป็นสาม เสร็จเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็นำทั้งสองตัวเนี่ยมาบวกกันเลยค่ะ อ่าศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สามบวกห้าได้แปดเก้าหนึ่งบวกเก้าได้สิบตั้งศูนย์ทดหนึ่งนะคะหนึ่งบวกกับสองได้เป็นสามสามบวกหนึ่งกลายเป็นสี่ ตัวนี้เป็นสามนะคะ อ่าขีดเส้นใต้เลย เบี้ยวอีก อ่าเขียนต่อบอตอบ สามสี่ศูนย์แปดศูนย์อ่ะเรามาดูว่าคำตอบของเราต้องเป็นกี่ตำแหน่งนะคะเราหามาแล้วว่าคำตอบของเราจะต้องเป็นสามตำแหน่งเราก็นับจากหลังมาหน้าสามตัวเราก็ใส่จุดเลยนะคะนับหนึ่งนับสองนับสามเราก็ใส่จุดนะคะ ตรงนี้ก็ขีดเส้นใต้คำตอบของข้อนี้ก็คือ สามสิบสี่จุด ศูนย์แปดศูนย์ หรือ เราจะเขียนได้อีกแบบหนึ่งว่าสาม สามสิบสี่จุดศูนย์แปดก็ได้นะคะเพราะว่าศูนย์หลังจุดที่อยู่ตัวสุดท้ายแบบนี้เนี่ยที่อยู่ด้านหลังเลขอื่นๆแบบเนี้ย มันไม่มีค่านะคะเราออกได้เลยทั้งสองตัวเนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะเราจะเขียนตอบแบบไหนก็ได้ ต่อไปมาดูตัวอย่างอีกสักข้อนะคะข้อที่หก วิธีทำ ขอให้หาค่าของ ห้าจุดแปด คูณด้วย ยี่สิบจุดสี่สาม ห้าจุดแปด เนี่ยเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อ่า ยี่สิบจุดสี่สาม เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งบวกสองตำแหน่งก็เป็น สามตำแหน่งแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ตอนเราเขียนแสดงวิธีทำเราก็เขียนเป็น สอง ศูนย์ สี่ สาม คูณด้วย ห้าสิบแปด ทีนี้วิธีการหาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับข้อที่ห้าแล้วนะคะข้อนี้ครูทำให้ดูแค่นี้ก็พอนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปอ่ะครูก็ หน้าเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยครูก็ให้นักเรียนทำข้อสอง สาม สี่ แล้วก็ข้อหกอีกนิดหน่อยนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็หกนะคะวันนี้ครูฝากการบ้านไว้สองหน้านะคะก็คือหน้าที่ เจ็ด สิบสี่ สามข้อ แล้วก็หน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด สามข้อครึ่ง อ่ะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปทั้งสองหน้าเนี่ยส่งให้ครูในโน้ตนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างให้เรียบร้อยนะ อ่ะสำหรับวันนี้ครูก็มีเนื้อหาที่จะสอนเพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านเคลียร์งานที่ค้างนะคะ เพราะตอนนี้เราก็ใกล้จะปิดเทอมแล้ว แล้วก็เออถ้าเกิดว่าเราค้างงานไว้เยอะๆเนี่ยพอเราเปิดเทอมสองมาเนี่ยเราก็จะมีงานค้างเยอะ พอเรางานค้างเยอะเนี่ยก็จะทำให้เราขี้เกียจ ดังนั้นครูอยากให้นักเรียนเนี่ยทำงานทุกคาบให้เป็นปัจจุบันนะคะ มันจะส่งผลดีกับเราเองนะคะ เราก็จะไม่มีงานที่ค้าง ในขณะที่เพื่อนเนี่ยเอ่อมีงานค้างเยอะ แต่เราเนี่ยไม่มีงานค้างเลย เราก็จะสบายนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ